รถบรรทุกอ้อยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างความสูญเสียนะครับรวมไปถึงฆ่าชีวิตผู้คนบนท้องถนน ซึ่งหลายฝ่ายนั้นก็มองนะครับว่าปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกอ้อยนั้นสามารถที่จะแก้ไขได้ แต่ว่าปัจจุบันก็ยังไม่มีหน่วยงานใดมารับผิดชอบ แล้วก็แก้ไขในเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับ อย่างเช่น เรื่องราวของเด็กหญิงที่สูญเสียพี่ชาย เพราะว่าอุบัติเหตุรถทัวร์พุ่งชนท้ายรถอ้อย ติดตามได้จากรายงานพิเศษมัจจุราชรถอ้อยครับ
หนูรู้ดี เด็กชนบทอย่างหนู โอกาสมีไม่เท่าคนอื่น แต่หนูก็มีความฝันเล็กๆ
ตอน
หนูอยากเป็นแอร์โฮสเตส ได้แต่งตัวสวยๆ ทำงานบนเครื่องบิน อนาคตจะได้ดูแลยาย แม่ และพี่ชาย พ่อเสียชีวิตไปตั้งแต่หนูยังเด็กๆ มีแต่พี่ชายที่เป็นทั้งพ่อและเป็นทั้งเพื่อน พี่ชายฝันว่าอยากมีรถทัวร์เป็นของตนเอง จะได้พาผู้โดยสารไปเที่ยวตามที่ต่างๆ แต่ก็ต้องหยุดความฝันนั้นไว้ พี่ชายบอกว่าขอส่งหนูให้ถึงความฝันก่อน ครอบครัวเราต้องมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ใช่ญาติคุณธนพลเกาะสาหรือเปล่าครับ อ๋อครับ ตอนนี้คุณธนพล ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับ
ขับรถชนท้ายรถขนอ้อยครับ คุณธนพลตอนนี้ยังอยู่ที่เกิดเหตุนะครับ
สุดท้ายครอบครัวเราก็ไม่สามารถต่อสู้กับโชคชะตาที่โหดร้ายได้ ที่ที่หนูเคยยิ้มให้กับความฝันเล็กๆของหนู วันนี้ทุกอย่างเหมือนจะพังทลายไปพร้อมกับอุบัติเหตุรถบรรทุกอ้อย ที่คร่าชีวิตพี่ชาย
สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกในช่วงฤดูกาลอ้อย ว่าทำไมจะต้องแบกน้ำหนักเกินทำไมต้องบรรทุกสูงเกินนะครับ เราจะมาเจาะประเด็นนี้กันต่อในวันพรุ่งนี้นะครับ